เวลาเข้าไปทำงานอ่ะในหนังสือเล่มนี้มีเทคนิคหนึ่งที่ชื่อ
ครับ
ยี่สิบห้าบวกห้า Pomodoro อยากให้คุณหมอขยายความนิดนึงแล้วกันว่ามันคืออะไรใช้ยังไง
ครับ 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 คือ Pomodoro เทคนิคเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเทคนิคที่เราใช้กันกว้างขวางนะฮะอย่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ครับเพราะว่าเวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยงานที่เราทำมันจะออกมาค่อนข้างดีมากเลยเพราะเรามีความตั้งใจ
อืม อืม
คือบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าเรานั่งทำงานแปดชั่วโมงติดเลยแต่พอเรามา ดูตอนจบงานเอ๊ะทำไมงานมันไม่ค่อยได้เลยเพราะบางทีเรารู้สึกว่าเราทำงานมากแล้วเราก็จะแบบจริงๆเราไม่ได้จริงจังหรือว่า
อืม
concentrate กับมันเพียงพอ
ครับ
แต่ว่าเราเราใช้เทคนิค ยี่สิบห้า ห้า เนี่ยคือทำ ยี่สิบห้า พัก ห้า นาที
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราทำแค่สี่รอบ
โอเค
ทำแค่สี่รอบเนี่ยพอเลยอย่างผมเนี่ยผมรู้ตัวว่าเวลาที่ดีที่สุดของผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง
อ่าในในเล่มนี้มีด้วยนะครับอ่าหาช่วงเวลา
ครับในเล่มนี้ก็มีครับอันนี้เอามาจากหนังสือเดอะเกี่ยวกับเรื่องแบบที่เขาทำให้ชีวิตเราดีแบบแบบรู้ว่าทำช่วงไหนแล้วชีวิตเราจะดีที่สุด
อืมโอเค
อย่างไฟเขียวเนี่ย ก็คือช่วง ตีห้าถึงสิบโมงเช้าจะเป็นช่วงที่ผมแบบทำงานแล้วดีที่สุดซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะเป็นช่วงบ่ายหรือช่วงกลางคืนก็ได้อย่างช่วงไฟเหลืองของผมก็คือช่วงประมาณสิบโมงถึงห้าโมงเย็นก็จะเป็นงานประชุมทั่วไปคุยงานไม่ซีเรียสหรือไม่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญมากและช่วงไฟแดงคือเริ่มแบบห้าหกโมงเนี่ยงานเป็นเรื่องเป็นราวทำไม่ได้แล้ว
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นผมจะเอา Pomodoro เทคนิคเนี่ยมาทำช่วงไฟเขียว
อ่า
อ่าเพราะนั้นคือถ้าเกิดเราอยู่เอาอยู่ดีๆเราอยากทำ Pomodoro เทคนิคเราไปทำช่วงไฟแดงเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะฮะ มันจะแบบ
หมดแรง หมดแรง
มันท้ออ่ะมันท้อใจเพราะนั้นถ้าเราทำช่วงที่เราแบบรู้สึกว่าฮึกเหิมที่สุดแล้วเนี่ย
อ่า อืม
เราก็ทำยี่สิบห้าแล้วก็พักห้านาที
อืม
ซึ่งข้อดีนะครับหนึ่งคือเราจะรู้สึกว่าแค่ยี่สิบห้านาทีมันไม่นานไปหรอกแต่บางคนอาจจะสี่สิบห้าก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่แต่ยี่สิบห้านาทีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่ยากจนเกินไปนะ
อืม โอเค
แล้วการได้พักห้านาทีเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ค่อยเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยครับ
อ่า
คือการพักห้านาทีเนี่ยไม่ใช่หยิบโทรศัพท์มาถ่าย TikTok นะฮะมันพักห้านาทีคือพักแบบพักผ่อนเดินไปเดินมาซึ่งผมแนะนำให้เป็นการเดิน
อ่าเพราะว่าอะไรเอ่ย
เดินไปเดินมาหนึ่งคือปกติเรามักจะนั่งทำงาน
โอเค
ใช่ไหมฮะการเดินไปเดินมาเนี่ยมันจะได้ทำให้เรามีการ stretching หรือยืดตัวด้วย
อืม
นะครับแล้วทำให้เราเปลี่ยนอิริยาบถแล้วถ้าให้ดีนะฮะอย่างผมนี่เดินไปเดินมาไม่เดินในบ้านฮะเดินออกไปนอกบ้านเลย
นอกบ้านเลยเหรอครับ
ไปโดนแดดเลย
อ๋อ
ไปโดนแดดเลยคือเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้เรารู้สึกว่ามันเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นคือครั้งแรกมันอาจจะแปลกๆแต่ถ้าเราวางแผนไว้แล้วอะ
อ่า
ว่าเฮ้ยเราอยากจะโดนแดดเนี่ยวันละยี่สิบนาทีเราทำ Pomodoro เทคนิคสี่ครั้ง
อ่า
ครั้งหนึ่งห้านาทีหานาทีเราออกไปเดินแดดไปโดนแดด
โอเค้ แล้ว แล้วเราก็กลับมา
มันก็ได้ยี่สิบนาที
โอเค
อ่าแบบนี้เป็นต้นคือเราวางแผนไว้แล้วแล้วเราทำแบบ
อ่า
automatic เราก็ไม่ต้องใช้สมองเราคิดแล้วฮะแล้วเดี๋ยวชีวิตเราดีเลย